เจ้านาย สัญญาณเตือนภัยนั่นคืออะไร ช่วยด้วย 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 ไปก่อนเลยที่รัก แย่แล้วล่ะครับคุณ ตอนนี้เนี่ยทางเรือของเราได้ถูกซอมบี้โจมตีแล้ว ดูนั่นสิครับ เฮ้อที่รัก ผมจะกลายเป็นซอมบี้แล้ว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster นะคะ และตอนนี้คุณอยู่กับพี่ซีในเกม Roblox นั่นเองจ้า อยากกินมนุษย์ ฉันไม่ไหวแล้วจริงๆนะ โอ้โหศพเต็มไปหมดเลยอะเจ้านาย ใช่แล้วล่ะเหมียวซัง วันนี้นะคะพี่ซีก็อยู่ในเรือสำราญ แล้วก็มีศพเกลื่อนกลาด ไม่นะเจ้านายหุยดูข้างหน้านั่นสิคะ ดูเจ้าแมวหน้าโง่ตัวนั้นสิ อยากกินจริงๆเลย หนีแล้วเข้าครับ หนีเร็ว หนีเร็ว ผมจะป้องกันตรงนี้ให้คุณได้ผ่านไป อาเดะนั้นใครน่ะ น่าจะเป็นเพื่อนร่วมเรือกับเรานะเหมียวซัง เอาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ได้มาสู่ใต้ท้องเรือแล้ว โอ้โห ข้างหน้านี้นะคะ รอบๆตัวเรามีแต่ท่อที่มีความร้อนสูง สังเกตได้จากควันนะคะ ถ้าเกิดไปเจอในชีวิตจริงเนี่ย อะไรที่มันมีควันขึ้นอย่างนี้ อย่าได้เอามือไปจับเชียวนะคะ ทำไมล่ะเจ้านาย เหมียวลองจับดูไหมล่ะ ถ้าเหมียวจับปุ๊บ เหมียวจะกลายเป็นแมวปิ้งย่างทันทีเลย เหมียวไม่จับหรอก ตอนนี้นะคะพี่ซีก็อยู่ใต้ท้องเรือ แบบนี้มีความสมจริงมากๆเลยนะคะ สัมผัสได้เลยว่าเราเนี่ยได้อยู่ใต้ท้องเรือจริงๆค่ะ ดูประตูสิคะ ประตูกะลาสีชัดๆ อะไรนะเจ้านาย เพื่อนเราถูกกินเรียบร้อยแล้ว ไอ้เจ้าแมวตัวนั้นเนี่ยนะ น่ากินสุดๆเลย ไหนแมวตัวไหน รอดไม่ได้ละเจ้าแมวนางโง่มาให้ฉันกินซะดีๆ หนีเร็วเจ้านาย หนีเร็วโอ้ยดูข้างหน้าสิคะ นั่นมันศพของซอมบี้โอ้ยเหยียบได้หรือเปล่าเนี่ยจะติดเชื้อหรือเปล่าเหมียวซัง เหมียวกลัวทำไมทุกคนชอบกินแมว เจ้านายชอบกินแมวหรือเปล่าเนี่ย ไม่นะเหมียว ไม่ ปกติแล้วไม่กินแมว ไม่กินแมวเพื่อนตายอีกแล้ว ยากเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราต้องกะเวลากระโดดดีๆนะ เอาล่ะอึ๊บเรียบร้อยค่ะ ดูเหมือนว่าตรงนี้นะคะจะเป็น โกดังเก็บสินค้าใต้ท้องเรือ แล้วซอมบี้เนี่ยมันก็บุกมาเรียบร้อยแล้ว เรือที่เรามานะคะ เป็นเรือขนส่งรถยนต์นั่นเอง โอ้โห เจ้านายเก่งมากเลย เหมียวบางทีเราก็ต้องรู้จักสังเกตสิ่งรอบข้างนะโอ้โหตอนนี้พี่ซีก็ปีนขึ้นไปบนตู้คอนเทนเนอร์นะคะ แล้วก็มีน้องๆเนี่ยมาเอาตัวรอดจากเรือสำราญนี้ด้วยกันด้วย หวาดเสียวสุดๆเลยหวาดเสียวสุดๆเลย ถ้ากระโดดพลาดนะคะก็น่าจะต้องตกไป อยู่ตรงน้ำลายซอมบี้อันนั้นฮึบอุ้ยน้องคนนั้น ไปตรงนั้นได้ด้วยหรือ ผมลงไปผิดนะคะพี่ <laughs> เอาไปกันต่อเลยค่ะฮึบเรียบร้อย อีก9วิข้างหน้าอะไรอะเหมียวซัง ไม่รู้แต่ที่เรารู้มันดูน่ากลัวจะออกไปจริงๆเหรอก็ต้องไปนะเหมียว เฮ้ยเจ้าแมวเจ้าคิดว่าเจ้าจะหนีข้าพ้นหรือ ไม่มีทางหรอก ฉันจะจับแกเป็นอาหารเย็นมื้อพิเศษในเรือสำราญอันนี้เจ้าปลาหมึก จัดการพวกมันซะ <laughs> อุ้ยดูหนวดปลาหมึกดิอย่างใหญ่เลยนะคะเจ้านายเหมียวกลัวไม่ต้องกลัวนะเหมียวใจเย็นๆใจเย็นๆมันก็แค่ปลาหมึก อย่ามาดูถูกพี่หมึกอย่างฉันนะ เจ้าแมวกับเจ้ามนุษย์ <laughs> หนวดพิฆาตชุบรังสีอำมหิตรอดไม่รอดรอดแล้วยาฮู อุ้ยดูข้างหน้าสิเจ้านาย ซอมบี้ตัวนั้นมันดูน่ากลัวมันเป็นคนหรือมันเป็นซอมบี้ เอ๊ะหนีกันเร็วเจ้านายท่าทางคนนั้นโดนกัดแล้วกำลังจะกลายเป็นซอมบี้ หูย นี่มันเครื่องจักรของการเดินเรือนะคะดูสิกำลังทำงานอยู่เลยอะเหมียวซัง จะรอดกันหรือเปล่ารอดสิครับผมกะลาสีคนนี้จะคอยปกป้องคุณเอง เขายืนอยู่เฉยๆเขาจะปกป้องเราได้ยังไงเจ้านาย เราก็ต้องปกป้องตัวเองแล้วล่ะเหมียวอย่าไปกลัว นี่เห็นปากของฉันไหม ปากที่จะทำการดูดถ้าเข้าไปหนีไม่พ้นหรอกเจ้าแมวกับเจ้ามนุษย์หนีเราจะได้เอ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะอ้า เหมียวเป็นอะไร ยังไม่ตายยังไม่ตายเหมียวใจเย็นใจเย็นใจเย็น คุณก็โดนดูดเหมือนกันเหรอครับเนี่ย <laughs> โอ้โหตอนนี้นะพี่ซีก็โดนดูดเข้ามาในช่องปากของสัตว์ประหลาดตัวนั้นแล้วหูยน่ากลัวมากนะคะดูฟันสิ ฟันขนาดนี้นะคะดีมากเลยที่ร่างกายของเรายังไม่แหลกสลายแล้วก็ลงไปในกระเพาะนะคะนี่น่าจะเป็นลิ้นแน่ๆเลยโอ้โหลิ้นมีตุ่มด้วย ดูแล้วรู้สึกขนลุกยังไงก็ไม่รู้ นี่อะไรอย่าบอกว่าจะเข้าไปน่าจะเป็นช่องทางลงไป สู่กระเพาะอาหารค่ะ โอ้ยมีแมงกระพรุนอยู่ในนี้ด้วยอะเหมียวซัง คุณครับกระโดดขึ้นไปเลยผมอะให้เพื่อนรออยู่ตรงนั้นแล้วโอ้โห แมงกะพรุนนี้นะคะสามารถสปริงเด้งหนึ่งได้ด้วยล่ะฮึบโอ้โหสูงมากเลยนะคะต้องกะจังหวะดีๆค่ะเวลานี้ เอาละ5 4 3 2รอสูงแล้วกระโดดไปฮึบเรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ยน้องพี่ขอโทษ <laughs> พี่ฮะเมื่อกี้นี้พี่อ่ะ พี่น่ะทำให้ผมต้องตกลงไป <laughs> พี่ไม่ได้ตั้งใจนะคะโอ้โหต้องดูจังหวะกันดีๆเลยค่ะจุดนี้ฮึบเรียบร้อย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสู้เขานะครับพี่สู้เขาสู้เขาพี่ทำได้ เจ้านายกะดีๆนะโอ้โหเกือบตกเกือบตก เดี๋ยวก่อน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 ฮึบเรียบร้อยโอ้ย เหงื่อตกเลยนะคะเหมียวสปริงจนไส้เนี่ยรวมกับหัวใจเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไม่ต้องห่วงนะเหมียวซังเดี๋ยวจบเกมนี้จะพาไปหาหมอ เอาละค่ะค่อยๆกระโดดไปนะใจเย็นๆใจเย็นๆไปทีละก้าวค่ะทีละก้าวเรียบร้อย save ก่อนโอ้โหดูน้ำข้างหน้านะคะน่ากลัวเหลือเกินดูอันตรายทุกฝีก้าวเลยนะคะต้องก้าวทุกก้าวเนี่ยห้ามประมาทเลยทีเดียวเชียวโอ้โหโอเคเรียบร้อยค่ะ นี่เราลงมาส่วนไหนของเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นแล้วนะคะรีบไปเลยครับรีบไปเลยมีคนนำแล้วรีบไปเลยโอ้โหน้องคะเก่งมากเลยเอานำพี่ไปเลยค่ะตอนนี้พี่ซีไม่อยากจะเสี่ยงโชคชะตาใดๆทั้งสิ้นโอเคโอเคตามผมมาเลยครับพี่ตามผมมาเลย นกสีฟ้าเองจำได้หรือเปล่าจำได้นะคะเอาล่ะไปเลยดีกว่า ฮึบ โหเจ้านายระวังนะทางแบบนี้นั่นไงนั่นไงโอ้โหมันแบบมัน speed นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลักการของการกระโดดเล่นด่านนี้นะคะจะต้องกระโดดนั่นเองกระโดดกระโดดเพื่อ slow motion <laughs> โอเคใจเย็นเรียบร้อย อุ้ยนี่อะไรอะ อะไรอะ โอ้โหเจ้านาย เร็วครับเร็วเข้า อย่าทับผมเลยครับผมกลัวแล้ว อย่าทับผม โอ้โห นี่มันคือการฆาตกรรมหมู่ชัดๆเจ้านายดูคนนั้นเขาไม่กลัวอะไรเลยตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนเรือแล้ว เจ้านายเราจะฝ่าฝูงซอมบี้พวกนี้ไปได้ยังไงน้องรีบลงมาแล้วอย่าไปยุ่งกับพวกมัน พวกมันไม่ทำอะไรหรอกครับ มนุษย์อันนี้น่ากินจังเลยนะอย่าทำผมเลยครับเมื่อกี้เนี่ยฉันรู้สึกเหมือนอะไรมาสะกิดที่หลังฉัน เราเงยหน้าดีกว่าไหม เร็วเจ้านายมันจะเงยหน้าขึ้นมาแล้ว มีแต่ซอมบี้นะครับ ถ้าฉันลงจากเรือไปได้ฉันจะฆ่าแกก่อนเลย น่ากลัว รีบไปกันเถอะเจ้านาย ช่วยด้วยช่วยด้วย แฟนฉันโดนกินเรียบร้อยแล้วช่วยฉันด้วยไม่เป็นไรนะครับพี่รีบไปกับผมรีบไปกับผมรีบมาเลยครับเร็วเข้าเร็วเข้า เร็วเร็วเข้านะพี่สาวเอาละค่ะตอนนี้นะคะพี่ซีก็จะต้องหนีจากเหล่าฝูงซอมบี้พวกนั้นแล้วโอ้ยน่ากลัวสุดๆไปเลยอะตอนนี้นะคะเราทำได้แค่กระโดดขึ้นไปบนกระเป๋าเดินทางที่ลอยบนน้ำที่เปื้อนเชื้อโรค ถ้าโดนไปนะคะรับรองเราจะต้องติดเชื้อแน่ๆเลยค่ะเร็วเข้าครับคุณเรือชูชีพเหลือเพียงลำสุดท้ายแล้วรีบเข้ารีบเข้าเดี๋ยวจะไม่ทันการนะครับ โอ้โหนี่มันอะไรเนี่ยเจ้านาย ไม่รู้สิเหมียว น่ากลัว ดูสิคะ เรือลำเบ้อเร่อเลย เรือชูชีพอันนั้นมันอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย ไม่น่าจะใช่เรือไม้อันนั้นหรอกเจ้านายโอ้โหน้องอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งค่ะ หยุดเลยนะคะ หยุดเลยนะคะ อย่าถีบหลังพี่ <laughs> อย่าถีบหลังพี่โอ้โหไปก่อนไปก่อนไปก่อน เรียบร้อย นี่อะไรอะเรืออยู่ไหน เรืออยู่ไหน อุ๊ยนั่นไง เห็นแล้วค่ะแวบๆ เรืออยู่บริเวณด้านหน้าของหัวเรือใหญ่นะคะ วิธีการจะไปพี่ซีสังเกตเห็นมันมีสายอะไรก็ไม่รู้นะคะ อยู่บนยอดสุดเลย ประตูนี้เข้าไม่ได้โอ้โห เหมียวซังใจเย็นนะใจเย็นนะขอ save ก่อน เรียบร้อยค่ะ เร็วเข้าครับ midori รีบขึ้นไป รีบขึ้นไปสู่จุดสูงสุด แล้วโหนสลิงลงไปให้ตรงกับเรือด้วยนะครับ เจ้านายเหมียวกลัวความสูงนะ ไม่ต้องกลัวนะเหมียวโอ้โหสูงมากเลย <laughs> สูงสุดๆค่ะโอ้ยดูดิ เราอยู่บนยอดกระโดงเรือแล้ว ดูวิวนะคะ สวยงามมากๆเลย พระอาทิตย์ยามเย็นเนี่ยมันสวยสดงดงามจริงๆ เจ้านาย นี่ไม่ใช่เวลามาพร่ำเพ้อถึงบรรยากาศ โทษทีโทษทีลืมไปลืมไป เจ้านาย นี่เราจะต้องห้อยตัวลงไปจริงๆดิ จริงดิเหมียว พร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะคะ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ลอยละลิ้วโอ้ยดู <laughs> ช่างหวาดเสียวอะไรยิ่งนี้ หวาดเสียวสุดๆเลยเจ้านายหุยตอนนี้นะคะ เรือก็ได้นำพาเรามาสู่เกาะเรียบร้อยแล้ว เจ้านาย แล้วนกสีฟ้าล่ะ ไม่รู้เหมือนกันเนอะเหมียว เขาจะปลอดภัยหรือเปล่าอ่ะ อันนี้เราก็ต้องมาร่วมกันภาวนานะ ขอให้ทั้งคู่ปลอดภัย ปลอดภัย และปลอดภัยนะโอ้โหตอนนี้นะคะพี่ซีก็มาอยู่บนเกาะที่ปราศจากซอมบี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช่แล้วล่ะครับ ขอให้คุณพักผ่อนตามสบายใจเฉิบเลยนะครับ เกาะนี้เนี่ยไร้ซอมบี้อย่างแน่นอน โอเคค่ะ ถ้าเกิดชื่นชอบแบบนี้นะคะ ก็สามารถเล่นได้ตามลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครค่ะ เจ้านาย นั่นน้องนกนี่นา เขาปลอดภัยด้วยใช่แล้วล่ะเหมียว ตอนนี้นะคะก็มีรอดมา2คนกับอีก2ตัว นั่นก็คือเหมียวซังแล้วก็น้องนกสีฟ้าน่ะ โอเค วันนี้พี่ซีและเหมียวซังต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะ น้องๆคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งได้นะคะ ตามลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างเลยนะคะ ส่งมากันเยอะๆนะคะ พี่ซีจะนำมาโชว์ในท้ายคลิปของพี่ซีนั่นเอง น่ารักสุดๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลย รักนะ จุ๊บจุ๊บ เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะ จะได้เป็นเพื่อนกับเหมียวซังไง แล้วก็ดูคลิปนี้หรือยังล่ะ สนุกนะจะบอกให้ ดูเลย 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 แน่แน่แน่อย่าลืมกดติดตามนะ มาเป็นเพื่อนกันเถอะเป็นเพื่อนกับเหมียวเถอะนะ